สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้มีโอกาสได้ติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในรถยนต์ MITSUBISHI TRITON เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะครับ คันนี้เป็นดีเซลตระกูล Common Rail นะครับ ที่ตัดสินใจติดตั้งระบบแก๊ส LPG เพื่อความประหยัดนะครับ การติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จะสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถดีเซลที่เหมาะสำหรับการติดตั้งระบบแก๊สนะครับ คือรถดีเซลที่ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ วันหนึ่งเป็นร้อยกิโลนะครับ ยิ่งใช้งานเยอะนะครับ ยิ่งประหยัดเยอะ การวางระบบสำคัญมากนะครับ ช่างต้องมีความชำนาญนะครับ การติดตั้งระบบหัวฉีดนะครับ การติดตั้งระบบ Knock Sensor การติดตั้งระบบ Exhaust Temp สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะจะช่วยป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหาย ควบคู่กับการปรับจูนที่ถูกต้องถูกวิธี จะทำให้รถของท่านมีประสิทธิภาพสูงในการขับขี่สำหรับ MITSUBISHI TRITON เครื่องดีเซลคันนี้นะครับ เลือกเป็นถังแคปซูลไซส์ ห้าสิบแปด ลิตร ติดตั้งใต้ท้องนะครับ วางอย่างลงตัวพร้อมมีกาดปิด สามารถใช้งานได้ถึง หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย กิโลต่อหนึ่งถัง เป็นเชื้อเพลิงร่วม นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเติมน้ำมันดีเซลด้วย และเติมแก๊ส LPG ด้วยนะครับ น้ำมันหนึ่งถัง แก๊สหนึ่งถังครับ วิ่งให้แก๊สหมดครับ แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถัง และเติมแก๊สเต็มถังครับ แล้วมาหารค่าเฉลี่ยกันว่าท่านประหยัดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ มีการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสามารถปรับจูนส่วนผสมนะครับ ให้ประหยัดได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้สนใจติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในเครื่องยนต์ดีเซลตระกูล Common Rail นะครับ โทรสอบถามสายตรง ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง สาม เก้า หก ห้า สี่ และอย่าลืมติดตามนะครับ เพจ Facebook และ YouTube Channel โทรสายสดถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดล Master Car ทุกวันพฤหัสเวลา สิบโมงครึ่ง และทุกวันเสาร์ครับ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับ และมีไลฟ์สดทางเพจ Facebook ทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car และทาง TikTok ช่างดล Master Car นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ